ใหม่ Isuzu Mu 7 Platinum ความสุขเหนือระดับ รถอเนกประสงค์ ยอดประหยัดน้ำมัน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมลูกของเรานั้นบางคนชอบร้องเพลง บางคนช่างพูดช่างคุย บางคนนั้นซ้อนซนไม่อยู่นิ่ง hyper บ้าง เงียบขรึมบ้าง หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับ ดูจะมีความสุขที่สามารถนั่งมองท้องฟ้าหรือต้นไม้ได้นานๆ โดยไม่พูดอะไรสักคำเลย เราจะทราบถึงความถนัดของพวกเขาได้อย่างไร นับจากวันนี้ Lighthouse Family จะช่วยคุณค้นหาครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับธรรมชาติของเด็กๆกันก่อน เด็กๆนะครับจะมีความชอบและการเรียนรู้ที่แตกต่างกันออกไป บางครั้งก็จะขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์ของแต่ละคน แต่เชื่อไหมครับว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่สามารถบ่งบอกถึงศักยภาพการเรียนรู้ของเด็กแต่ละคนได้ตั้งแต่เกิด และจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นคือ ลายนิ้วมือของเขาครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิเศษสำหรับผมผมเรียกว่าอัศจรรย์เลยด้วยซ้ำคนเราอะนะครับจะมีลายนิ้วมือเป็นของตัวเอง แม้แต่ลายนิ้วมือของคนคนเดียวกันเนี่ยใน10นิ้วมือเนี่ยครับยังมีความแตกต่างอยู่ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นลายนิ้วมือจึงสามารถเป็นเครื่องพิสูจน์เฉพาะบุคคล แต่ประเด็นที่สำคัญสำหรับเราในวันนี้ ลายนิ้วมือนั้นสัมพันธ์เชื่อมกับสมองด้วยครับ เราอาจจะมีลูกที่เรียนไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าจะรู้ได้ยังไง บางทีลูกของเรานั้นอาจจะมีความสามารถพิเศษทางด้านอื่นๆ โดยกว่าที่เราจะรู้ความจริงนั้น มันอาจจะสายเกินไป หรือเกิดค่าใช้จ่ายที่มากเกินความจำเป็น ลายนิ้วมือที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดนั้น สามารถบ่งบอกพฤติกรรม การเรียนรู้ ความชอบและความถนัดของเด็กแต่ละคนได้อย่างอัศจรรย์ ดร. ฮาวเวิร์ด การ์ดเนอร์ นักจิตวิทยาพัฒนาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาได้คิดค้นทฤษฎีที่ชื่อว่า Multiple Intelligence ซึ่งจะสามารถแยกแยะความฉลาดของแต่ละคนได้ถึง 9 ประเภท ใช่แล้วครับ 9 ประเภท ความฉลาดทางด้านภาษา Linguistic Intelligence นี่คือความสามารถในการเข้าใจความหมายและการใช้ภาษา การพูดการเขียน หรือจะเป็นการเรียนรู้ภาษา รวมไปถึงการใช้ภาษาสื่อสารให้ได้ผลตามเป้าหมาย สามารถสื่ออารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นให้เข้าใจได้ดี กลุ่มนี้จะเป็นอย่างเช่น กวี นักเขียน นักพูด นักกฎหมาย ความฉลาดทางด้านตรรกะ Logical Mathematic Intelligence นี่คือความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ เรื่องของเหตุผล คิดวิเคราะห์ในเชิงวิทยาศาสตร์ คนเหล่านี้ก็คือ นักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์นั่นเอง ความฉลาดทางด้านดนตรี Musical Intelligence นี่คือความสามารถในการเข้าใจและสร้างสรรค์ดนตรี เข้าใจจังหวะ ก็อย่างเช่น นักแต่งเพลง นักดนตรี รวมไปถึงนักเต้นด้วย ความฉลาดทางด้านมิติ Spatial Intelligence คือความสามารถในการสร้างภาพในจินตนาการ และยังนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานได้ เช่น จิตรกร ประติมากร สถาปนิก ดีไซเนอร์ แบบนี้ก็มี ความฉลาดทางด้านการเคลื่อนไหวของร่างกาย Bodily Kinesthetic Intelligence คือความสามารถในการใช้ร่างกายเคลื่อนไหวอย่างสร้างสรรค์ เช่น นักเต้น นักกีฬา รวมไปถึงนักแสดงด้วย ความฉลาดในการเป็นผู้นำ Interpersonal Intelligence นี่คือความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่น สามารถจูงใจผู้อื่น เช่น นักการเมือง ผู้นำทางศาสนา ครู นักขาย และยังรวมไปถึงนักโฆษณาด้วย ผมชอบอันนี้ ความฉลาดภายในตน Intrapersonal Intelligence นี่คือความสามารถในการเข้าอกเข้าใจความรู้สึกภายในของผู้คน เช่น นักเขียน ผู้ให้คำปรึกษา และแน่นอนครับ จิตแพทย์ ที่แปลกและประทับใจผมคือ ความฉลาดทางด้านธรรมชาติ Naturalist Intelligence คือความสามารถในการเรียนรู้เรื่องของธรรมชาติ พืช สัตว์ ธรณีวิทยา รวมไปถึงสิ่งแวดล้อม และสุดท้าย ความฉลาดในการคิดใคร่ครวญ Existential Intelligence ชอบคิด สงสัยใคร่รู้ ตั้งคำถามกับตัวเองในเรื่องความเป็นไปของชีวิต เรื่องชีวิตหลังความตาย เรื่องเหนือจริง มิติลึกลับ อย่างเช่น นักคิด อริสโตเติล ขงจื้อ ไอน์สไตน์ โซเครติส ทราบอย่างนี้แล้วมาคิดกันต่อ ลูกของเรามีความถนัดด้านไหนกันแน่ เราจะทำอย่างไรเหรอครับ ที่จะสามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงของเด็กๆได้ ต้องพึ่งลายนิ้วมือของลูกเราที่ติดตัวเขาที่จะไม่เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เกิดนี่แหละครับ จากนี้เป็นต้นไป Lighthouse Family ของเราได้ค้นหา Technology ที่จะสามารถทำให้เรารู้ข้อมูลของบุคคลคนหนึ่งได้อย่างละเอียดผ่านทาง Technology พิเศษที่เกิดขึ้นจากการ Scan ลายนิ้วมือของเราครับ ผมนุชจัสตินได้ทำการ Scan นิ้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลจะเป็นอย่างไร ท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องนี้จะมีส่วนร่วมกับ Lighthouse Family ของเราในครั้งนี้ได้อย่างไร ต้องขอโทษด้วย รออีก 7 วันสัปดาห์หน้ารู้แน่นอน
Dragging shapes across the sky.
It's not just a camcorder, it's a dual camera. Xacti, the dual HD camera by Sanyo.